โอเคนะครับ ก็ กลับมา ต่อในช่วงต่อมานะจริงๆภาพที่นำเสนอก็จะต่อเนื่องกันไปนะครับจากหัวข้อที่เราเพิ่งพูดเมื่อสักครู่นะฮะแต่ว่า เบื้องหลังการถ่ายทำคือ <laughs> เราแวะไปกินข้าวกันมา
หิวข้าว
น่าจะ2 ชั่วโมงได้นะ
2 ชั่วโมงนะฮะ
ออกมาสักเที่ยงนะครับ แล้วก็ตอนนี้บ่าย 2ก็มาเริ่ม ถ่ายทำกันต่อ แต่ว่าเราต้องรักษา energy ไว้นะรักษา energy
โดยการ โดบกาแฟเข้าไปนะฮะรักษาความสดชื่น
กับช่วงแรกไว้ นะครับเมื่อเช้าเราพูดถึงเรื่องอะไรไปบ้างแล้วนะ
เรื่อง recap กิจกรรมนะ
นะครับเราทบทวนเรื่องราวของ TULAWCHANNEL ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ recap กิจกรรมหลักสูตรอบรมได้ไปหลายหลักสูตรเลยเมื่อเช้า นะครับ แล้วก็
งานเสวนาด้วยนะฮะเสวนาสัมมนา
งานเสวนาด้วย นะฮะทีนี้เราขยับมา เรื่องเล่าเรื่องเล่าต่อมานะครับที่น่าสนใจนะเป็นเรื่องที่
เรื่องเล่านะฮะ ความเปลี่ยนแปลงนะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เป็นจริงๆหน่วยงานนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงก็จะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญของ การเผยแพร่นะฮะด้านกฎหมายของคณะนิติศาสตร์ซึ่งก็คือศูนย์นิติศาสตร์นั่นเองนะฮะ
ใช่ศูนย์นิติศาสตร์นะครับสำนักงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายนะครับศูนย์นิติศาสตร์ที่ปัจจุบัน ท่านผอ.ก็คือ ท่าน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะฮะท่านอาจารย์ปริญญา
นะครับซึ่งเราก็ รู้จักหน้าค่าตากันอยู่ดีนะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมานะครับศูนย์นิติศาสตร์ ก็มีกิจกรรมอย่างเช่นความเคลื่อนไหวหลักๆคือการกลับมาเปิด ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่ลำปางนะครับแล้วก็มีตำแหน่งทนายกลับมาที่ ศูนย์ลำปางอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ใช่นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึง
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวแรก
ใช่
นะครับหลังจากนั้นก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ
ต้องบอกนะฮะว่าในช่วงที่มันมีข่าวเรื่องทนายความนะฮะเรียกค่าปรึกษา นะฮะ หรือค่าทนายความเนี่ยในอัตราค่อนข้างสูงเองเนี่ยนะครับตัวท่านผู้อำนวยการศูนย์นิติศาสตร์เองท่านอาจารย์ปริญญาเนี่ยท่านก็ได้แสดงจุดยืนในเชิงเชื้อเชิญนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ศูนย์นิติศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยเฉพาะในส่วนของศูนย์ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายเนี่ยก็เป็น อีกนะฮะแหล่งหนึ่งที่จริงๆใครที่ได้รับความเดือดร้อนนะฮะสามารถที่จะขอคำปรึกษานะฮะโดยที่ไม่เสียค่าทนายความ
ครับผมจริงๆเราต้องบอกก่อนนะครับว่าเราคงไม่ได้
นะฮะ
ตั้งตัวเป็นศัตรู หรืออะไรกับการเรียกค่าทนายความนะครับเพราะจริงๆต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องของความ
ใช่
พึงพอใจนะครับเป็นเรื่องที่แบบว่าอย่างเวลาถ้าใครเคยดู
ใช่ ซีรีส์หรือภาพยนตร์นะฮะในด้านกฎหมายโดยเฉพาะฝรั่ง
ซีรีส์พวก สูตรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นเรื่อง
ครับ
service ทางกฎหมายเนี่ยนะครับดังนั้นไอ้การมีราคาของเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติ นะครับก็ไม่ได้จะไป ก็เข้าใจว่าเจตนาของท่านผอ.เองก็คงไม่ได้จะไป
ทำให้คนที่
ทำให้
เขามาให้ข่าวหรือว่าข่าวในเรื่องของการ เรียกค่าปรึกษาทนายความซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติเนี่ยนะฮะให้รู้สึกแย่ไม่ใช่เป็นอย่าง
ใช่ ก็คงไม่ได้ไปโจมตีเรื่องค่าปรึกษาอะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นการแจ้งอย่างที่ท่านอาจารย์เบิร์ตบอกว่าเป็นการแจ้งถึงทางเลือกนะครับว่าจริงๆแล้วศูนย์นิติศาสตร์เนี่ยมีบริการทางด้านกฎหมายที่ก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย
นั้นนะฮะ ใช่
นะครับมาเป็นเวลานาน
เพียงแต่ว่าอาจจะ มีคนเข้ามาปรึกษามาขอใช้บริการเนี่ยอาจจะไม่มากนะฮะในช่วงที่ผ่านมา
จริงก็ต้องบอกว่ามีอยู่เรื่อยๆนะครับผมในฐานะที่ก็เคยอยู่ในศูนย์นิติศาสตร์มาก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับรับโทรศัพท์เราก็
ครับ
รับกันเรื่อยๆนะคดีก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่สายมีความหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับ
ใช่ สายไหม
จะใช้คำว่าสายไหมก็น่าจะไม่เกินจริงนะครับเพราะว่า
ครับ
3-4 สายที่ศูนย์นิติศาสตร์มีเนี่ยก็เต็มอยู่ทุกช่วงเวลา
เต็มทุกคู่สาย
นะครับผมก็เคยเห็นกับตาเลยนะครับว่า วางปุ๊บโทรปั๊บวางปุ๊บโทรปั๊บ นะครับ ก็เป็น Impact หนึ่งนะครับเรียกว่าจากโพสต์เดียวโพสต์นั้นนะครับที่ต้องบอกว่าได้อานิสงส์จากการประชาสัมพันธ์คือ พอดี
โอ้มันหลายหมื่นนะฮะผมว่าดีไม่ดีเนี่ยยอดแชร์โพสต์ของท่านผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยน่าจะหลักพันเป็นอย่างน้อยนะฮะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ ก็แชร์ก็ไม่เท่าไหร่ได้ไปออกทีวีหลายช่องด้วยนะครับผมนั่งดูข่าวหลายช่องที่บ้านเนี่ยนะก็เห็นโพสต์นี้พอเห็นเขามีข่าวโพสต์นี้ปุ๊บก็รู้สึก ก็เรียกได้ว่าส่งมุทิตาจิตมาให้บรรดาทนายความในศูนย์เลยนะครับว่า
ส่งกำลังใจ
มุทิตาจิต
<laughs> มุทิตาจิต
นะครับ เป็นความปรารถนาดีนะครับว่าก็คิดว่าเพื่อนพี่น้องที่เป็นทนายความในศูนย์นิติศาสตร์ก็น่าจะมีงานชุกพอสมควรนะแล้วก็ชุกจริงๆนะครับอย่างวันก่อน ที่ลำปางเนี่ยนะครับก็ได้สอบถามนะครับ ทนายที่ลำปาง
ทนายความ
นะครับเขาก็บอกว่า เดิมทีเดียวเนี่ยทั้งปีเนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามา น่าจะสัก 20-30 เรื่องนะครับปีนึงเฉพาะเดือนที่แล้วไม่ถึงเดือนเนี่ยก็ เข้าไป48เรื่องนะ48 เรื่องนี้
เยอะนะครับนี่ขนาดที่ศูนย์ลำปางนะ
ใช่ฮะ
ยังไม่นับ
ยังไม่นับที่รันคิวไว้ใน back office ของ LINE Official นะฮะที่มีคนทิ้งเรื่องเอาไว้ให้เนี่ยนะครับมา ก็จำนวนหนึ่ง
ก็มองไว้ตั้งว่าเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายนะในมุมผมแน่นอนแหละนะฮะการที่มันมีคำปรึกษาเยอะเนี่ยในแง่หนึ่งก็ถือว่า เป็นความท้าทายนะฮะที่จะจัดการยังไงกับเรื่องที่มันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ในแง่เดียวกันมันก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งที่ผมเห็น
อืมอืม
มีความเปลี่ยนแปลงก็คืออย่างศูนย์นิติศาสตร์เองก็ ให้ทีมนักศึกษากฎหมายหลายท่านเนี่ยนะฮะเข้ามาช่วยมีส่วนร่วมกับกระบวนการ
อืม ครับผม
ในการรวบรวมข้อมูลอะไรด้วยนะฮะ
อืม นะจริงต้องเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่า
ครับ
มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่าทำไมคณะนิติต้องมี หน่วยงานช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายทำไมต้องรับเรื่อง
เราไม่ได้แค่จะช่วยคนข้างนอกอย่างเดียวนะฮะแต่มันคือเหมือนกับ
นะครับ
เป็นสถานที่นะฮะ
อ่า
เหมือนคลินิกนะฮะเวลานักศึกษาแพทย์นักเรียนแพทย์
อ่า ใช่ครับ
เขาก็จะต้องมีการ ฝึกนะฮะในการสังเกตการฝึกในห้องปฏิบัตินะฮะในโรงพยาบาล
ใช่ครับคือกฎหมายเนี่ยมันก็
ครับ
ที่เราเรียนก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่า ชีวิตจริงเวลาไปเจอข้อพิพาทมันก็จะมีเรื่องราวของเทคนิคอื่นๆ
มีแง่มุม
ใช่ไหมครับเหมือนเราว่าเรารู้ว่าโรคนี้เป็นอย่างนี้แต่พอเราไปเจอผู้ป่วยเนี่ยนะครับการจะสอบถามผู้ป่วยว่ามีอาการยังไงบ้างหรือการจะรักษาลงมือรักษาผู้ป่วยให้ถูกกับเรื่องเนี่ยมันก็มีวิธีการใช่ไหมครับเรื่องกฎหมายก็เหมือนกันนะเวลาเราเรียนตำราเราก็จะรู้ว่า
ใช่ ข้อเท็จจริงมันถูกมัดมาแล้วนะฮะ
1 2 3 4ไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าชีวิตจริงเราจะมีวิธีได้มาซึ่งข้อเท็จจริงยังไงนะครับ แล้วมันมีความพลิกแพลงของข้อเท็จจริงยังไงบางทีผู้ร้องพูดกับเราไม่หมด
ใช่
นะครับความไปแตกในศาล ลำบากเดือดร้อนกันไปนะครับนั้น
สวยเลยนะ
เรื่องของศูนย์นิติศาสตร์ที่รับเรื่องที่เป็นข้อพิพาทจริงๆของผู้คนเข้ามาเนี่ยแล้วมีนักศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ก็จะเป็นการฝึกนักศึกษานะครับฝึกอะไรฝึกทั้งในแง่เรื่องของการใช้กฎหมาย นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของ
ใช่
หลักจริยธรรมหลักจริยธรรมของวิชาชีพนะครับว่าเวลาที่เราไปเจอ
อืมใช่
ความเดือดร้อนของคนจริงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่นักกฎหมายควรปฏิบัติต่อผู้คนเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับพวกนี้ก็จะได้ฝึกสอนได้อะไรไปด้วย นะครับก็เรียกได้ว่า กิจกรรมของศูนย์นิติศาสตร์ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างนักกฎหมายนักศึกษากฎหมายที่ มีความรู้แล้วก็ ใช้กฎหมายใช่เรื่องหลักจริยธรรมอะไรพวกนี้นะครับ
ควบคู่กับ ใช่ครับ จริยธรรม คุณธรรมนะฮะ
มีมานานแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญนะฮะของคณะนะครับแล้วก็และส่วนหนึ่งก็คือว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงที่ผ่านมาก็เงียบเหงาไปช่วงหนึ่ง นะครับคือเรียกได้ว่า เราก็ปลอบใจตัวเองว่าสงสัยคนไม่ค่อยเดือดร้อนเลยไม่ค่อยมีเคสเข้ามาที่
อืม บ้านเมืองสงบสุข
<laughs> เลยไม่ค่อยมีเคสเข้ามาที่ศูนย์หรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่เราก็ได้รู้ว่าอ๋อบางทีเขาอาจจะ ยังไม่รู้นี่เองนะครับเพราะว่า
ยังไม่รู้ว่าตรงนี้เราทำให้ได้แค่ไหนยังไง
นะครับ ก็ เพราะหลังจากโพสต์ของท่านผอ.ก็เลยมีเรื่องเข้ามาเพียบเลยนะครับ
อืม
มีเรื่องเข้ามาเพียบเลยก็ต้องมีการบริหารจัดการกันไปฝากถึงทุกท่านนะครับที่อยากใช้บริการนะครับของศูนย์นิติศาสตร์
ขอคำปรึกษานะฮะ
นะครับคือบริการของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของมีเรื่องของคำปรึกษากับให้ความช่วยเหลือนะครับเรื่องของการขอคำปรึกษาเนี่ยโดยหลักก็รับทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับท่านที่รู้สึกว่ามันเป็นความกังวลใจไปเจอปัญหาอะไรด้านกฎหมายมาเนี่ย
อืม อืม
จะโทรมาสอบถามนะจะส่งทาง อีเมลนะฮะส่งทางเว็บไซต์ส่งไลน์ก็มี
ส่งไลน์ด้วยใช่ไหม
LINE Official นะครับแล้วก็ ส่งทาง Facebook อะไรก็ได้นะครับเรื่องรับปรึกษาเนี่ยเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเพียงแต่บางเรื่องอาจจะต้องค้นคว้าหน่อยแล้วก็
อืม
สิ่งที่ต้องฝากไว้ก็คือว่า เรื่องการปรึกษากฎหมายบางที
อืม
มันต้องเห็นข้อมูลจริงด้วยนะครับดังนั้นบางเรื่องเนี่ยท่านถามมาเร็วๆบางทีเราอาจจะตอบเร็วไม่ได้นะครับหรือ
ข้อมูลอาจจะไม่ครบทั้งหมดนะฮะ
ข้อมูลอาจจะไม่พอหรือว่าบางทีอาจจะต้องรบกวนขอให้ท่านเนี่ยเข้า
เออ
เอาเอกสารนำเอกสารมาให้เห็นนะครับเพราะว่า เกิดไปให้คำปรึกษาแบบ โดยไม่ได้ดูข้อมูลให้ครบถ้วนเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาได้ นะครับนั้น ก็บางเรื่องก็อาจจะมีกระบวนการอาจจะช้าไปบ้างก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับก็แต่เรียกได้ว่าทนายของเราก็จะพยายามเต็มที่ทั้งงาน
ใช่ใช่ อืม ทำเต็มที่ฮะ
นะงานข้างในก็จะมีทั้งทนายแล้วก็นักศึกษาช่วยๆกัน นะครับกับอีกเรื่องเป็นเรื่องของเกณฑ์ ให้ความช่วยเหลือทางด้านกฎหมายโดยการมีทนายความจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็น
เออ ลองเล่าให้ฟังด้วย
เงื่อนไข ของศูนย์มานานแล้วนะครับว่าไอ้คำปรึกษาเนี่ยเราให้หมดนะครับก็คือ
แต่ว่าความในศาลเนี่ยมันก็จะต้องมีเกณฑ์ถูกไหมฮะ
แต่การว่าความในศาลโดยจัดทนายให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ว่า ทุกคดีที่เป็นปัญหามันไม่จำเป็นต้องใช้ทนายความ นะครับนั้นบางเรื่องท่านมีปัญหาข้อกฎหมายเนี่ยนะฮะก็อาจจะจบลงได้ด้วยการ บางทีเรื่องมันอาจไม่มีอะไรเลยอาจจะเป็นแค่ความกังวลของเราใช่ไหมครับ
หรือบางทีอาจจะเป็นแค่ความเข้าใจผิดนะฮะ
เป็นแค่ความเข้าใจผิด
อาจจะเป็นแค่การต้องปรับความเข้าใจนะฮะให้ชัดเจน
ใช่ งั้นท่านได้รับคำปรึกษาท่านก็อาจจะเคลียร์จัดการชีวิตท่านได้นะแต่ถ้าเรื่องไหนอาจจะต้องมีการดำเนินการหน่อยเจรจาไกล่เกลี่ยก็อาจจะ มีส่วนหนึ่งที่บางทีเราก็เข้าไปช่วยได้ในกระบวนการไกล่เกลี่ยนะเข้าใจว่าศูนย์เราเองก็มีแนวคิดจะตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยนะครับ
ใช่ ใช่
ของตามกฎหมายอยู่นะครับแล้วก็รอติดตามกันต่อไปแต่เรื่องของการจัดทนายว่าความในเงื่อนไขหลักๆของศูนย์เนี่ยนะฮะก็จะมีหนึ่งคือต้องยากจนนะไม่มีเงินว่าจ้างทนายด้วยตัวเองนะฮะสองไม่ได้รับความเป็นธรรม นะคือเป็นคดีที่ดูแล้วเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็สามคือคดีมีทางดำเนินต่อไปได้
อืมฮึ
นะครับคือมันมีช่องทางที่จะทั้งในทางข้อเท็จจริงแล้วก็กฎหมายที่สามารถที่จะ
อืม
ว่าคดีไปได้อาจไม่ถึงขั้นต้องชนะอะไรเด็ดขาดนะฮะแต่ว่ามีช่องทางที่จะ
อืม
ว่าคดีไปได้แล้วก็4คือไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งข้อ5เนี่ยเป็นเงื่อนไขพิเศษมากของศูนย์นะครับก็คือ ไม่ใช่คดีครอบครัวนะครับ เว้นแต่เป็นเรื่องฟ้องเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับคือเกณฑ์ข้อนี้จริงๆแล้วมันมีที่มานะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรารับช่วยเหลือคดีครอบครัวนะโดยเฉพาะมันมีคดีที่เป็นปัญหาจริงๆคือเรื่องของการฟ้องหย่า
อือฮึ อืม
นะครับ เรารับทำคดีแล้วมันเกิดมีปัญหาเรื่องคดีฟ้องหย่ากัน นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องนานมาแล้วนะเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วก็คู่ความเคลียร์กันได้แล้วเหมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ตรงกลางข้อพิพาทระหว่างสามีภรรยานะกลายเป็นคน
กลายเป็นหมาไปเลย
ยุให้เขาทะเลาะทำนองนะถ้าพูดตรงๆก็คือทำนองนั้นนะครับเราก็เล
<laughs> เป็นหมาหัวเน่าไปเลยนะฮะ
ยรู้สึกว่าณเวลานั้นนะครับเราก็ระมัดระวังที่ว่า ก็จะไม่ไปยุ่งกับคดีพิพาทลักษณะนี้แล้วกันหลังๆก็ต้องยอมรับนะครับว่า คดีข้อพิพาทในทางครอบครัวเนี่ย เกณฑ์ในทางกฎหมายเองก็ละเอียดอ่อนนะครับถ้าใครดูกฎหมายก็คือว่าคดีครอบครัวเนี่ยก็จะมีวิธีพิจารณาคดีเฉพาะยิ่งถ้าไปกระทบกับเด็กเนี่ยครับก็จะ
อือฮึ ใช่ใช่
มีประเด็นเพิ่มเติมอีกดังนั้นเงื่อนไขคลาสสิกของศูนย์เนี่ยก็จะไม่รับช่วยเหลือในคดี
ใช่ อืม
นี้นะครับแต่ว่าก็ยังคุยกันอยู่ว่าเงื่อนไขของคดีครอบครัวหลังๆอาจจะเปลี่ยนได้แต่ว่าเป็นเรื่องอนาคตต่อไป นะครับนั้นโดยหลักเนี่ยเรามีเงื่อนไขอยู่ 4-5 ประการตรงนี้นะครับในการที่จะให้ความช่วยเหลือทางคดี
ครับ
คือจัดให้มีทนายความเข้าว่าความให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในที่นี้คือ
อืม
ค่าทนายความ
อืม
นั้นเราก็ต้องยอมรับว่า
ค่าธรรมเนียมศาล ก็ต้องจ่าย
ในคดีมันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับค่าธรรมเนียมศาล
ถ้าเป็นคดีแพ่งอืม
ค่าอะไรก็ว่ากันไปซึ่งในส่วนของค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยท่านอาจจะไปขอ ยกเว้นได้ในเงื่อนไขตามกฎหมาย
ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งก็จะมีบทบัญญัติในหมวดว่าด้วยการดำเนินกระบวนพิจารณาโดยไม่เสียค่าธรรมเนียม
ใช่นะครับ นะครับแล้วก็
ตอนเมื่อก่อนฉันเรียกก็อนาถาตอนหลังมา
เมื่อก่อนอนาถา ใช้คำดูนั่นหน่อยนะ หรือไม่ก็จะมีหน่วยงาน ของรัฐอย่างเช่นกองทุนยุติธรรมเนี่ยก็จะมีการให้ความช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าธรรมเนียมหรือค่าทนายตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่โดยหลักของเราก็คือเนี่ยนะครับถ้าเข้าเงื่อนไข5ข้อตรงเนี้ยก็คือจะไม่เสียค่าทนายในการว่าความและดำเนินคดีนั้นมันก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับที่ก็คงจะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันล่าสุดเนี่ยผมไป
ใช่ อืม
พบกับบรรดาทนายศูนย์แล้วก็มีทำสื่อไว้ชุดหนึ่งเหมือนกัน
อื
นะครับที่เตรียมจะ
มยังไม่ปล่อยออก
ยังรออินเสิร์ตจากคุณณัฐสิงหศิริ
เอาอันนี้คือการทวงงานออกอากาศแล้วนะฮะอาจารย์จุมพล
รออินเสิร์ตอยู่นะครับว่าตัวพรีเซนเตอร์ที่เราได้แล้วเป็นทนาย ไม่รู้ใช้พูดเดี๋ยวหาว่าทนายสาวสวย2คน ของคณะของศูนย์นะครับนั่นก็
อ่า
มาเป็นพรีเซนเตอร์เรียบร้อยทีนี้เรารอ insert อยู่นะครับ ให้ภาพมันดูออกมาครบถ้วนสมบูรณ์นิดหนึ่ง
อ่า
คุยอยู่เหมือนกันว่าศูนย์นิติศาสตร์น่ามีรายการที่พบประชาชน
อ่าจริงๆก็น่าสนใจเออเป็นฟอรัมจริงๆเอา
น่าจะ มานั่งคุยอย่างเราเนี่ยนะครับจะ
บางคำถามที่มันสามารถไม่ได้เป็นความลับของอันนี้จริงๆเนี่ยเอามาเปิดแล้วก็
ใช่
ตอบเป็นการทั่วไป
เอามาสกรีนชื่อมาอะไรก็ได้นะครับซึ่งก็จะทำให้ชาวบ้านได้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายใช่ไหมครับบางที
ใช่ อืม
เราไม่ต้องรอให้เป็นคดีแต่เราเอาประสบการณ์ที่ ทนายเคยเจอมาเงี้ยมาเล่าให้ฟังชาว
ก็เป็นบทเรียนจะได้เตรียมตัวถ้าเจอแบบนี้
ใช่ก็จะ
จะ ตัดสินใจยังไงนะฮะ
นะครับก็คิดว่าจะทำให้เผยแพร่กฎหมายแล้วก็เข้าถึงประชาชนได้ มากขึ้น
อืม
นะฮะทุกวันนี้ผมก็พยายามนำเสนออยู่อุปกรณ์เครื่องมือแบบนี้ผมอยากให้ศูนย์นิติศาสตร์มีสักชุดหนึ่งนะครับ
ก็น่าสนใจ ตอนนี้อาจจะต้องหิ้วของเราไปก่อน
ตอนนี้ถ้าจะต้องหิ้วไปอัดให้ ทุกอาทิตย์เนี่ยมันก็เหนื่อยนิดหนึ่งนะดังนั้นศูนย์นิติศาสตร์น่ามีห้องส่งห้องอัดอย่างนี้สักชุดหนึ่งนะครับคือตัววิทยากรมีแล้ว
อืม เออ
ทนายศูนย์พูดเก่งทุกคน
คนพร้อมแต่รออุปกรณ์กับสถานที่อีกนิดหนึ่งนะ
นะฮะ รอแค่ไอเดียรอชุดสถานที่อะไรพวกนี้นะครับก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงมีขยับนะครับให้ทุกคนได้เห็น ผลงานกันต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีอะไรนะวันก่อนไปออกเลย Convergence อะไรไป
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะของมหาวิทยาลัยนะครับที่ ตัวท่านคณบดีมีตัวท่านผอ.ศูนย์แล้วก็ท่านทนายไบรท์นะครับ
อืม ท่านทนายท่าน
คุณณัฐพงษ์รงทอง
รงทองฮะเออ
นะครับ ที่ได้ไปนำเสนอ นะฮะนำเสนอไว้กับ
บทบาทนะฮะของศูนย์นิติศาสตร์
บทบาทในซึ่งเป็นงานของมหาวิทยาลัยนะครับใครที่สนใจก็ตามไปดูคลิปได้เดี๋ยวเราก็จะแอบดึงอินเสิร์ตมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม อืม
ส่งลิงก์ให้ท่านตามไปดูได้แต่ที่ผมจำได้ชัวร์ๆเลยคือคอนเซปต์ของท่านอาจารย์ปริญญา
ปริญญา
นะครับอาจารย์ได้ฟังมาบ้างยังฮะคอนเซปต์
ยังไม่ได้อยู่ในกรรมการศูนย์
เป็นประโยคที่ยังติดหูผมนะแล้วก็รู้สึกว่า ท่านคิดเป็นคนที่คิดคำขวัญคอนเซปต์ได้เท่มากนะทำน้อยแต่ได้มากนะครับ
Less is more
ทำนองที่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำคดีเยอะเหมือนที่อื่นแต่ว่าในคดีน้อยๆที่เราทำเนี่ยเราควรจะ มีการถอดบทเรียนมีการ
Low profile high profit ด้วยฮะ
เน้น อันนี้ฟังดูแปลกๆ
เราไม่ low profile เราก็พยายามจะเพิ่มบทบาท
อ๋อใช่นะครับนั้นก็
อาจจะคุ้นว่าเคยได้ยินใครต้องพูดสักคนหนึ่งเออ
เคยได้ยิน ใช่นะครับ แล้วก็คำว่าทำน้อยได้มากนี่ก็คือทำคดีอาจจะไม่ต้องเยอะแต่ว่าให้มันพยายามให้มันมี impact ต่อ สังคม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ดีที่เท่นะครับฟังแล้วก็ติดหู
อืม
นะครับนักศึกษาศูนย์หลายๆคนก็ตอนนี้ท่องขึ้นใจเลยนะครับวันก่อนไปเจอก็ผมจะทำน้อยได้มากครับอะไรแบบนี้
ทำน้อยได้มาก
ก็ดีนะครับ นะครับนั้นก็เป็น
อ่า เรื่องศูนย์อัปเดต
กิจกรรมหนึ่ง นะครับที่จะคงจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้าอีกต่อไป
นะฮะ